ไม่ต้องเสียเวลาผ่านกฎ YouTube ก็สามารถมีรายได้จากค่านายหน้า
Wow.
จากช่องนี้มีคนติดตามแค่ 20 คน แต่ได้ค่านายหน้ามาแล้ว 400 บาท มีวิธีการทำอย่างไรผมสอนแบบจับมือทำทีละขั้นตอนเลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับพี่น้อง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ ว่าเรานะครับจะต้องจำเป็นนะผ่านกฎอันนี้หรือเปล่า ก็คือว่าจะต้องเปิดสร้างรายได้ผ่านหรือเปล่า หรือจะต้องมีคนติดตามครบ 10,000 คนหรือเปล่า บอกได้เลยครับว่าไม่จำเป็นนะซึ่งมีทั้งหมดนะครับผม 4 ขั้นตอนนั่นเองนะมีตั้งแต่เรื่องของการเปิดช่อง การยืนยันตัวตน การสมัครนายหน้า แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ พี่น้องห้ามพลาดเลยนะก็คือเรื่องของการวางลิงก์เราจะมีหลักการอย่างไรนะครับ พี่น้องจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกเอง ผมลองมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะอ้าวไปดูกันเลยครับ เรื่องของการเปิดช่องนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยนะว่าพี่น้อง เราสามารถที่จะเปิดช่อง YouTube วันนี้ แล้วก็สามารถที่จะเอาลิงก์สินค้าจากแพลตฟอร์มอื่นๆ มาวางได้เลย อันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างไร จะเปิดวันไหนเปิดมานานขนาดไหนก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ท่านไหนยังไม่แน่ใจว่าตัวเองมีช่องอย่างไรนะเราก็ไปที่แอป YouTube ก่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มุมล่างขวาตรงนี้นะ เป็นคำว่าคุณนะหรือ you เราก็กดเข้าไปโบ๊ะถ้ามันขึ้นอะไรขึ้นมาเป็นชื่อเรานามสกุลเราอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็คือทางระบบ YouTube เนี่ยมันจะเชื่อมกับเจ้าตัว Gmail ที่เราผูกไว้กับมือถือของเราแบบอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นนี่คือการเปิดช่องมีเท่านี้เองนะครับ พี่น้องไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมมันง่ายจังมันมีเท่านี้เองนะต่อมาครับเมื่อเราได้ช่อง YouTube แล้วนะ เราก็ต้องมาทำการยืนยันตัวตนก่อน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าพี่น้องไม่ยืนยันตัวตนเมื่อไหร่นะมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเวลาใส่ลิงก์ลงไป คนจะไม่สามารถกดลิงก์ได้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะถ้ากดไม่ได้โอกาสที่เขาจะซื้อแทบจะไม่มีแทบจะเป็นศูนย์เลยนะตรงนี้ให้พี่น้องนะครับไปที่เจ้าตัวเว็บนี้เลยนะซึ่งผมเนี่ยจะเอาลิงก์อันนี้เนี่ยนะครับวางไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอด้านล่างนะพี่น้องก็กดเข้าไปได้เลยนะ พอกดเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เรายืนยันวันเดือนปีเกิดเราก็แจ้งไปได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็แจ้งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะพี่น้องก็คือ ข้อมูลที่แจ้งในนี้ กับเจ้าตัวบัตรประชาชนของเรา มันต้องตรงกันด้วยนะ ถ้าไม่ตรงเนี่ยมันจะยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับผมสำคัญมากๆเลยนะตรงนี้ พอแจ้งเสร็จปุ๊บกดถัดไป นะครับ แล้วก็มันจะโชว์อันนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยอุ้ยแป๊บนึงนะพี่น้องนี่ครับปุ๊บ นี่นะตรงนี้เราก็กดถัดไปอีกนะครับ เหมือนกับว่าเขาให้ข้อมูลของเรา นะพอมาถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับผมเขาบอกให้ชัดเจนแล้วนะว่า 1นะครับอาจจะเป็นบัตรประชาชนใบขับขี่หรือหนังสือเดินทางได้ แต่ที่สำคัญนะครับก็คือตอนที่เราถ่ายรูปนั่นแหละ ในรูปของเราที่เป็นบัตร นะมันจะต้องแสดงวันเกิดให้ชัด พูดง่ายๆก็คือว่าจะต้องเห็นตัวเลขให้ชัดเจนนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องเป็นบัตรจริงๆด้วยนะไม่ใช่เป็นสำเนาบัตรแบบนี้ไม่ได้นะแล้วก็บัตรอันนี้เนี่ยก็ห้ามหมดอายุนะครับนะเพราะถ้าหมดอายุก็จะใช้งานไม่ได้อยู่ดีนะครับผม นะเสร็จแล้วนะครับผมเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็กดทางระบบจะขออนุญาตที่จะเข้าเครื่องของเราเรากดอนุญาต แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปได้เลยนะซึ่งตัวนี้นะครับผมคิดว่าระบบเนี่ยน่าจะใช้เวลาตรวจไม่นานนะอาจจะวัน2วันก็น่าจะตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ นี่คือขั้นตอนที่2นะครับก็คือการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนั่นเองนะต่อมาครับเป็นขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3นะครับก็คือให้เราไปสมัครนายหน้า ผ่านเจ้าตัวแพลตฟอร์มต่างๆเช่นตอนนี้เนี่ยก็ Shopee นั่นเองนะจริงๆมันมีหลายแพลตฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Shopee Lazada หรือ TikTok ผมขออนุญาตแนะนำเฉพาะ Shopee นะครับเพราะว่า Shopee เนี่ยได้มาลิงก์กับ YouTube นะครับเราก็ต้องช่วยเขาบ้างนะครับผมเพราะเขาช่วย YouTube ไปแล้ว นะตรงนี้นะครับผมก็คือให้เราไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะบลืบตรงนี้ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์นี้นะครับไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอด้านล่างเหมือนเดิมพี่น้องก็จิ้มลงไปได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนคร่าวๆก็คือพี่น้องเนี่ยในหน้านี้จะมีปุ่มให้เรากดลิงก์สมัคร เรากดเข้าไปสมัครเสร็จปุ๊บแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาบอกนะแล้วก็เวลาเลือกบัญชีเนี่ยก็เลือกเป็นแบบบุคคลด้วยนะตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะทางระบบเขาบอกว่าเขาจะทำการตรวจสอบประมาณ 3-5 วันทำการนะคือถ้าติดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็อาจจะช้าไปกว่านั้นนั่นเองนะซึ่งตรงนี้พี่น้องก็รอตรวจสอบแล้วก็ผ่านเรียบร้อยเมื่อไหร่แล้วเนี่ย นะพี่น้องเนี่ยก็ไปทำตามขั้นตอนเขาได้เลยก็คือว่าไปที่สินค้าตัวนั้น แล้วก็เอาลิงก์สินค้าตัวนั้นมาแล้วก็เตรียมมาวางลิงก์ในวิดีโอของเราได้เลยนะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปสำคัญมากๆเลยนะแต่ก่อนที่จะไปดูกันท่านไหนที่ยังไม่มีรายได้จาก YouTube แล้วก็เริ่มต้นไม่ถูกนะครับผมยืนงงในดงกล้วยว่าเราจะทำอย่างไรดีนะหรือว่าทำมานานแล้วแต่ก็ไม่มีรายได้นะตรงนี้นะครับผมก็มีเจ้าตัว โปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะครับเรียกได้ว่าเริ่มตั้งแต่การออกแบบตัวตนให้นะครับทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องครับมีรายได้จาก YouTube นะครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่พี่น้องจะได้เรียนรู้นั่นเองนะท่านไหนสนใจอย่างไรนะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับที่ LINE ที่ชื่อว่า @sek youtube นะผมจะวางแผนและให้คำปรึกษาผ่านทาง LINE แล้วก็สามารถโทรคุยได้ด้วยแล้วก็มีส่งอีบุ๊กให้ศึกษาแล้วก็ส่งเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ให้ศึกษาด้วยตรงนี้นะครับที่ LINE @sek youtube นั่นเองนะเอามาดูวิธีการวางลิงก์กันดีกว่านะครับ นะตรงนี้นะครับผมวิธีการวางลิงก์เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับพี่น้องท่านไหน อยากจะหารายได้จากค่านายหน้า นะผมแนะนำว่าพี่น้อง ห้ามเลยดีกว่าไม่ใช่ว่าแค่อย่านะห้ามทำคลิปสั้นนะเราจะต้องทำคลิปยาว ตรงนี้พี่น้องจะเริ่มงงแล้วหรือเปล่าเนี่ยอย่าเพิ่งงงครับผมมีเหตุผลนะว่าเพราะอะไรห้ามทำคลิปสั้นนะ เหตุผลนะครับผมก็คือว่า ถ้าเราทำคลิปสั้นเมื่อไหร่แล้วนะแล้วเราเอาลิงก์เนี่ยอะไรก็ตามแต่ ไปวางไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอ หรือว่าไปวางที่ความคิดเห็นเนี่ยนะครับลิงก์เนี่ยแหละครับมันจะเป็นลิงก์แบบเปลือยๆแบบนี้คือไม่สามารถกดได้กดไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้เป็นลิงก์มันเป็นเพียงข้อความธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คนจะซื้อแทบจะไม่มีเลยนะเพราะว่าคนกดไปและกดไปไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าทำคลิปสั้นนะครับผมนะในการที่เราเนี่ยจะหาค่านายหน้านะครับแต่โลกความเป็นจริงครับผมพี่น้องสามารถทำคลิปสั้นได้นะเพื่อที่จะให้คนติดตามช่องของเราเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วคนที่ติดตามช่องของเราเพิ่มขึ้นก็มีโอกาสไปดูคลิปยาวซึ่งเราจะวางลิงก์ไว้ที่เจ้าตัวคำอธิบายใต้วิดีโอนั่นเองนะครับผม นะต่อมาครับผมมาดูกันเลยนะนี่ นะครับถ้าสมมุติว่าพี่น้องบอกว่าเนี่ยอาจารย์ถ้าจะเริ่มต้นหารายได้จากค่านายหน้า YouTube วันนี้ถ้าเป็นคลิปใหม่ล่ะ นะถ้าเป็นคลิปใหม่เหรอก็ ให้พี่น้องนะครับถ้าถ่ายแนวตั้งนะ ต้องยาวเกิน3นาที ระบบถึงจะตีความว่าเป็นคลิปยาวปกติซึ่งจะวางลิงก์แล้วกดได้นะตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นการถ่ายแนวนอนอันนี้ไม่มีปัญหาเลยจะกี่นาทีก็ได้ก็แล้วแต่นะ อย่าลืมนะครับผมถ้าเป็นแนวตั้งต้องเกิน3นาทีนะเพราะถ้าน้อยกว่านั้นระบบจะปรับเป็นคลิปสั้นทันทีซึ่งคนดูจะกดลิงก์ไม่ได้นะครับต่อมาครับผมถ้าสมมุติว่าเป็นคลิปเก่าอย่างเช่นช่องของพี่แอดทูริสทำอยู่ นะครับถ้าเป็นคลิปเก่านะก็คือว่า เราก็เอามาตัดต่อใหม่ เพราะว่าคลิปเก่าหลายๆคนทำเป็นแนวตั้งอยู่ นะครับเราก็ตัดต่อใน CapCut ใหม่ตั้งค่าโปรเจกต์เป็นแนวนอน อาจจะเห็นขอบดำแบบนี้ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าพี่คลิปของพี่เขาเนี่ยก็เห็นขอบดำแบบนี้ แต่ก็สามารถที่จะมีค่านายหน้าไปแล้ว 400 บาทนะครับผม เห็นไหมตัดต่อใหม่เป็นแนวนอนนั่นเองถ้าเป็นคลิปเก่านะครับผมที่เราเคยถ่ายมาแล้วนะ ต่อมาครับผมนี่ อันนี้ก็คือวิธีการวางลิงก์สินค้านะครับผม อันนี้เป็นกรณีแรกนะก็คือกรณีที่เราเนี่ยอัปโหลดเจ้าตัวคลิปใหม่ ตอนที่เราอัปโหลดนะครับพี่น้องตรงคำว่าเพิ่มคำอธิบายตรงนี้นั่นแหละ นะให้เราเนี่ยไปคัดลอกลิงก์สินค้าจาก Shopee ที่เราเนี่ยได้ทำการสมัครนายหน้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เขาอนุมัติแล้วนะ คัดลอกลิงก์สินค้าที่เราเนี่ยต้องการที่เราชื่นชอบนะได้เลยนะครับผมแนะนำว่า ให้เอาสินค้านะครับที่มันตรง แนวทางกับที่ในคลิปของเราพูดไว้ เช่นในคลิปของผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของถั่วเราก็เอาลิงก์สินค้าถั่วมาวางนะแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะ คนเนี่ยจะคลิกซื้อมากขึ้น เพราะว่าเนื้อหามันสอดคล้องกับสินค้านั่นเอง นะครับผมตรงนี้ก็อัปโหลดปกติเลยนะ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยอันนี้คือกรณีที่1นะครับผมเป็นสินค้าเป็นการอัปโหลดใหม่ แต่ถ้าเป็นคลิปที่เราเนี่ยทำไว้อยู่แล้ว แล้วจะเอาลิงก์เนี่ยมาวางทีหลังทำอย่างไรเหรอครับจารย์ ก็ไปที่นี่ได้เลยนะครับผมก็คือไปที่แอป YouTube แอป YouTube นะครับ เสร็จแล้วมุมล่างขวานะ กดที่ตรงนี้ได้เลย มุมล่างขวาแอป YouTube แล้วก็กดที่คำว่าวิดีโอของคุณได้เลยนะครับ ตรงนี้นะวิดีโอของคุณ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปเลือกคลิปที่เราเนี่ยจะทำการปักตะกร้าสินค้า นะก็คือกดไปที่จุด 3 จุดได้เลยตรงนี้นะครับ กดเสร็จแล้วโบ๊ะลงไป แล้วก็กดคำว่าแก้ไข เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะวิ่งมาที่หน้านี้นั่นเองก็คือหน้าที่เขียนว่าเพิ่มคำอธิบาย เราก็เอาลิงก์สินค้าจาก Shopee วางลงไปเหมือนเดิม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะยกตัวอย่างเช่นนี่นะครับผมจาก Shopee Add to List นะ พี่น้องเห็นแล้วอย่าตกใจนะครับผม คลิปที่พี่เขาเนี่ยได้รายได้ไป 400 บาท มันเกิดจากช่องของพี่เขาเนี่ยคนติดตามเยอะมากๆ 20 คน แล้วก็ยอดวิวก็เยอะสุดๆ 50 วิว แต่คนเนี่ยนะครับคนดูนะ ก็คลิกลิงก์ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไปซื้อบัตรสวนน้ำที่พี่เขาได้ทำการรีวิวไว้ในคลิปเนี่ย นะครับไปซื้อเขาก็ได้ค่านายหน้าแล้วเห็นไหม ไม่จำเป็นจะต้องผ่านกฎหารายได้ของ YouTube เลย ไม่จำเป็นจะต้องง้อเฉพาะค่าโฆษณาใน YouTube ไม่จำเป็นจะต้องมีคนติดตามครบ10,000 คน เราก็มีรายได้จากค่านายหน้าได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับพี่น้องก็เอาไปใช้ดูได้เลยนะท่านไหนใช้แล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมมาพูดคุยกับผมได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมขอฝากไว้หน่อยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลแล้ว นะอยากจะซื้อของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่นะที่อยากจะได้ของดีมีประโยชน์ แล้วก็ดีต่อสุขภาพแถมอร่อยด้วยนะ อันนี้ซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวของพี่สาวผมเองนะเรียกได้ว่าสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้หมดเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะครับทั้งหมดเป็นธัญพืชเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้เม็ดบัวไส้เห็ดถั่วลูกไก่ฟักทองญี่ปุ่นมันโถผักชีลาวแอลมอนด์ช็อกโกแลต นะครับนะตรงนี้พี่น้องเนี่ย ผมมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ตอนนี้ก็คือ สั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ตอนนี้ผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรี มูลค่า 490 บาทมอบให้ฟรีเลยนะครับพี่น้องก็ติดต่อพี่สาวผมได้นะครับ ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @แกลนมาหลวง นะอันนี้ซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวนั่นเองคุณล้วงก็คือแม่ผมเองนั่นแหละ นะครับผมนะแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ ทำคลิปแล้วนะหรือว่ายังไม่เริ่มทำไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดี หรือทำช่องแล้วนะครับผมไม่มีรายได้เลยจะทำยังไงดี ก็มาปรึกษาผมได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก youtube นั่นเอง นะครับมาพูดคุยกันได้นะ ผมจะได้ช่วยแนะนำพี่น้องให้ได้เลยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือนะครับนี่สุดท้ายก็คือต้นไม้ที่สวยงามไม่มีทางโตได้ในวันเดียว นะครับรายได้อันมากมายจาก YouTube ก็ไม่มีทางที่เราจะได้ภายในวันเดียว เราก็ต้องค่อยๆทำคลิปเรียนรู้ทำให้มันผ่านกฎ ค่านายหน้าก็เช่นเดียวกันครับผมก็ต้องเรียนรู้วิธีการทำทั้งหมด 4 ขั้นตอนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ แล้วก็เอาลิงก์สินค้าเนี่ยมาวางได้เลย แล้วเราก็จะมีโอกาสมีรายได้จากค่านายหน้านั่นเองครับนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลย ทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ 5 เมตร เสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้วจบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเอง พี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับพี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะส่วนถ้าพี่น้องท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไรยังไม่มีรายได้จาก YouTube อย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ เราก็จะสู้ไปด้วยกัน แล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ลงมือเฮ็ด